Every day we die, every day we hustle, every day and night.
Yo ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเอื้อ ไม่มีใครดัน ไม่มีใครเชื่อง ไม่มีใครนำ ไม่มีใครเลื่อมใสและไม่มีใครจำ ไม่มีใครรอด ไม่มีใครยัง ไม่มีใครโลภ ไม่มีในกรรม ไม่มีใครชอบ ไม่มีใครชัง ไม่มีใครโทษเธอเลยไม่มีใครทำ ตอนนี้กูยังไม่ตายแต่ก็จวน ในสมองอยากจะลืมแต่ก็ทวน สมาธิที่เคยมีมันก็รวนเพราะยังมีความสุขที่ต้องตักแล้วก็ตวง เข้าไม่ถึงความโศกแต่ละสวง ได้ยินเสียงค่อยๆโอดทีละควร หยิบบุหรี่ขึ้นมาต่อทีละมวนและเห็นแสงรอบตัวค่อยๆดับทีละดวง เหนื่อยและล้ากายขาแขนใจ ยังต้องไปอีกกี่หมื่นแสนไมล์บรรยากาศกี่ชั้นกี่รำแสงไล่และจะต้องผ่านพ้นอีกกี่เยื่อแผงใหญ่ ทุกๆ ครั้งเงยหน้าแหงนไป สอดสายตาบนฟ้าแสนไกล ถามพระองค์ทรงมีแผนใดได้ประสงค์สัญญาณให้ฉันตามแสงไฟ ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ด เพลงเหี้ยอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชร เย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊ก ใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับ fresh ปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซ็ตทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม MC ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นเดินชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียวลูกเลี้ยวทำนองเอื้อๆในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยนะทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่ยักกับมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตีอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน ใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหน หรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัย ผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหล ไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกลัวส้นตีนและเกลียนมันเป็นกูเกลียนกงกรรมบางคน 18 ปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้น พอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชาร์ตแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah, that's true, I never had a big hit. I always wonder why you try to keep up with this shit. Them big red by your mama lipstick. You should watch her cut because she had a big clit. Excuse me and you should mind your business.